ขอวิธีตัดกับแฟนหน่อยครับ การตัดจากคนรักนี่ไม่ใช่เรื่องยากแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆแล้ว การที่เราตัดสิ่งที่เรายังรักยังรู้สึกอยู่เนี่ยก็ เป็นอะไรที่มันก็ไม่ง่าย สิ่งแรกที่เราจะต้องโฟกัสก่อนก็คือเหตุผล เราจะต้องหาเหตุผลที่มันอยากทำให้เราออกจากตรงนี้ก่อน ถ้าเหตุผลข้อนั้นมันมากเนี่ยเราจะออกจากมันได้ง่ายเพราะฉะนั้นเขียนข้อดีข้อเสียใส่กระดาษแล้วเอามาชั่งน้ำหนัก ถ้าเมื่อไหร่ที่เรายังเห็นข้อดีของเขามากอยู่ มันจะทำให้เราออกจากตรงนี้ได้ยาก แต่ถ้าเราเริ่มเห็นข้อเสียมันชัดเจนมันใหญ่เบ้อเร่อเลยมันออกง่ายมาก เหมือนกันนะ คนที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic รู้สึกว่าเขาไม่ได้มีอะไรดีเลยแต่ออกไม่ได้ก็เพราะเรายังมีเหตุผลเพื่อให้ตัวเองต้องอยู่ เรามีเหตุผล support เพื่อให้ตัวเองต้องอยู่โอ๊ยถ้าออกไปฉันจะอยู่ยังไงฉันจะเอาอะไรกินตอนนี้เขาดูแลฉันฉันอยู่กับเขาเขาดูแลฉันทุกอย่างแล้ว เขายังมีข้อดีอย่างนั้นถึงแม้ว่าเขาจะนอกใจฉันแต่เขายังดูแลฉันดีเขายังรักฉันอยู่เขายังนู่นนี่นั่นอยู่ไอเหตุผลทุกอย่างนี่แหละ ที่มันเป็นเหตุผลทำให้เราอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราจะไปเราก็จะต้องหาเหตุผลที่มันจะทำให้เราผลัก เราออกมา ข้อเสียต่างๆนานาที่เราเห็นแล้วเรารับไม่ได้โอ้ไม่เอาอ่ะเกิดมาฉันไม่เคยพบเคยเห็นฉันไม่เคยเจอข้อเสียแบบนี้ฉันเอาตัวเองออกไปยังมีความสุขสักกว่ามีแล้วมันไม่ดีฉันจะมีไปทำไม ไปมีความสุขด้วยตัวเองดีกว่าถ้าวันนี้ต้องอยู่กับคนที่บั่นทอนจิตใจฉันไปตลอดชีวิตไม่เอาดีกว่า เมื่อเราหาเหตุผลอย่างนี้เจอเราจะออกไปจากความสัมพันธ์เหล่านี้ได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นค่อยๆนะจะอยู่ก็ต้องใช้เหตุผลจะไปก็ต้องใช้เหตุผลเช่นกันแต่เหตุผลมันคนละทางเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้นะครับ